สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการใช้งานตัวกล้อง Solar Cell สี่จี นะครับ ตัวนี้จะใส่ใช้เป็นซิมนะครับ สี่จี นะครับ นี่นะครับ กล่องจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เป็น Solar หนึ่งพันแปดสิบ พี ในกล่องนะครับก็จะมีตัวกล้องมาให้นะครับ ตัวกล้อง แล้วก็เดี๋ยวฮะแล้วก็จะมีถ่าน เป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นถ่านลิเธียมนะครับถ่านชาร์จให้มาสี่ก้อนนะครับ แล้วใส่เข้าไปเลยสี่ก้อน แล้วก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์ในการประจุไฟนะครับในการชาร์จไฟจะมีขายึดให้ วิธีการต่อก็จะต่อแบบนี้เลย เอาไปไว้ที่แดดมีแดดนะครับ หรือมีแสงมันก็จะชาร์จเข้าตัวถ่านตัวนี้นะครับ หรือไม่ก็มีสายชาร์จให้ด้วยนะครับ ในกรณีที่ไม่ไม่มีแดดหรือว่าต้องการจะชาร์จแบตเตอรี่เอา ชาร์จตัวนี้ก็ได้ ไขควงนะครับ ฝาปิด ฝาปิดตัวตูดเครื่องเมื่อกี้ ไขควงมาให้ อันนี้ก็ขายึดของกล้องนะครับ โอเค จะมีประมาณนี้คู่มืออีกอันหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกให้เราหาซิมที่เป็นซิม สี่จี นะครับ มีอินเทอร์เน็ต สี่จี แล้ว เป็นไมโครอ่าเป็นนาโนซิมนะครับ ตัวนี้ เราเห็นไหมครับ นะครับ เราหันหันด้านเหลี่ยมลงนะครับ แล้วก็เอาแผงแผงตัวอ่านสัญญาณเขาเอาเข้าด้านในนะครับ แล้วจะมีช่องอยู่ตรงนี้นะครับ ใส่ช่องตรงนี้ กดเข้าไปหนึ่งทีครับ ให้มันล็อก โอเค มันจะล็อกแล้ว เสร็จเสร็จแล้วกล้องมันจะเริ่มมีไฟขึ้นมาครับ เดี๋ยวรอกล้องอ่านซิมแป๊บนึงนะครับ ก่อนจะทำการเซตนะครับ เมื่อใส่ซิมเสร็จแล้ว แนะนำให้กดรีเซ็ตหนึ่งทีนะครับผม มันจะมีช่องช่องปุ่มรีเซ็ตนะครับหนึ่งครั้ง แล้วก็หาอะไรแหลมๆก็ได้ครับ ผมจะใช้เป็นคลิปหนีบกระดาษนะครับ แทงเข้าไป กดค้างไว้แป๊บหนึ่งครับ
System reset.
นะครับ กล้องก็จะบอกว่า System Reset นะครับ ไฟก็จะมีสองสี โอเค โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลองติดตั้งแอปเลยนะครับผม นี่ครับ แอปที่ใช้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เอ็กซ์ เอส Cam นะครับ ผมจะเปิดแล้วครับ ผมติดตั้งเรียบร้อยแล้ว อนุญาตนะครับ อนุญาตแอป โอเค เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ หน้าแรก ผมจะเริ่มทำ add นะครับ ตัวนี้จะง่ายนิดนึงนะครับ เมื่อใส่ซิมเสร็จแล้วก็ add ได้เลยเนี่ยครับ เมื่ออ่านเมื่อเมมของอ่านเรียบร้อยแล้ว สัญญาณจะเป็นสีฟ้า แปลว่าต่อเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ที่แอปนะครับ เมื่อกี้เรากด อ่า เมื่อกี้เรากด add นะครับ แล้วผมก็จะเลือกสแกน คิว อาร์ code ลูกค้าสามารถสแกน คิว อาร์ code ที่ตัวเครื่องได้เลย ที่กล้องมันจะมี คิว อาร์ code อยู่ข้างใต้นะครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เลือกเป็น non China นะครับ เสร็จแล้วกด finish นี่ครับ กล้องสามารถดูได้เลย อันนี้ครั้งแรกมันจะให้เราตั้งรหัสนะครับ ผมจะตั้งเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ มันให้ตั้งแปดตัว โอเค กล้องได้แล้วครับ นะครับ สัญญาณก็จะมีดีเลย์นิดนึง แต่ก็ใช้ได้ปกติครับ จะขยายจอให้กว้างก็กดตรงนี้นี่ครับ จะดูรายละเอียดของกล้องก็กดรูปเฟืองด้านล่างนะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดของกล้องขึ้นมาเนี่ยครับ มันจะมีการตั้งค่าเบื้องต้นนะครับ อย่างอันนี้การแจ้งเตือน ถ้าเราไม่ใช้เราก็ปิดไปก็ได้นะครับ เป็น disable โอเค อันนี้ให้ไฟมันติด หกสิบ วิ ก่อนที่จะ stand by นะครับ โอเค นี่ครับ ก็ประมาณนี้ การลูกเล่น ลูกเล่นก็จะไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ จะใช้งานง่ายอยู่ นี่ครับ กล้อง จะดีเลย์หน่อย นะครับ กล้องจะดีเลย์ก็ประมาณนี้นะครับ การใช้งานจะไม่มีอะไรมากนะครับ สามารถใส่เมม add เข้าแอปพลิเคชัน แล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้ ส่วนแผงโซลาร์เซลล์ก็ชาร์จไฟเข้าตัวนี้ตลอด ในเมื่อเมื่อมีแสงหรือว่าโดนแสงแดดอะไรอย่างเงี้ยครับ จะชาร์จเข้าตลอด ตัวนี้เวลาเราจะปิดก็คือปิดอย่างนี้ได้เลย เขาจะมีน็อตมาให้นะครับ ยึดตรงนี้ได้เลย กันน้ำนะครับ สามารถกันน้ำได้ไว้ข้างนอกได้ครับ แค่นี้แล้วก็ยึดน็อตปิดเรียบร้อยครับ กันน้ำได้ โอเค ถ้าท่านสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับ เป็น สี่ จี Solar นะครับผม โอเค ขอบคุณนะครับ